ถึงแล้วนะคะ เปลี่ยนไปหลายทุกคนสะพันบ่ได้กลับมา6 ปี อ้าวตัวมันหนักค่ะบ่ละ
เอออันนับเบิ่ง 1,670,000แน่โดย มาตีมาแดก
เงินมันก็เป็นเปลี่ยนใหม่บ่เงินใหม่
โดยแม่เงินใหม่ แบบว่าเฮาแบบว่า
หอยขายจังไหน
หอยถุงละ100เดียวล่ะ เอามาใหม่ๆเมื่อกี้ยังกันอยู่
ประเทศลาวนี่คล้ายๆกับประเทศไทยตอนสมัย30ปีหรือว่า40ปีก่อน
ฮอดแล้ว เที่ยงนาน้อย น้องใหม่ไผหะ น้องใหม่เจ้าบ่ แม่มาเด้อ ดอกเด้อเจ้า สวัสดีค่ะ
จ้า
คุณวันจะไปไหนคะคุณวัน คุณยายอ่ะบบปิดไฟดิ
บ่ได้มันมาผู้เดียวเนาะ
เมื่อเบิดทุกคนเหลือแต่ น้องสาวลูกญาติอยู่บ้านเพิ่นมาอยู่นำ
ฮัลโหลทุกคน สวัสดีค่ะ สบายดีทุกคน คลิปนี้สาวพันธุ์ก็กำลังจะเดินทางไปประเทศลาว เดี๋ยวสิพาเพื่อนๆ FC ไปเที่ยวประเทศลาวกัน หลังจากที่ว่าตรวจ DNA แล้วเนาะก็เหลือเวลาประมาณอาทิตย์หนึ่งสาวพันธุ์ก็กลับประเทศฝรั่งเศส แล้วพ่อกับแม่ของสาวพันธุ์ก็เลยชวนกลับประเทศลาว พ่อกับแม่ของสาวพันธุ์ก็บ่ได้กลับไป2ปีแล้วเนาะ อยู่ฝั่งพู้นก็บ่มีหยังเนาะ บ้านพ่อแม่ของสาวพันธุ์ก็ขายแล้ว เหลือแต่ที่นาเนาะที่ว่าบ่ทันได้ขายหั้นนะ แต่ว่ามันก็บ่ได้อยู่ใกล้กับหมู่บ้านแม่นทุกคน มันก็อยู่ไกลเติบ อยู่แบบตามภูตามผา แต่ก็มีเถียงนาอยู่เนาะ คลิปนี้เราก็สิพาเพื่อนๆ FC ไปนอนเถียงนาเนาะ ไปฟังเสียงกบเสียงเขียด ไปนอนฟังเสียงฝน ที่จริงสาวพันธุ์ก็บ่อยากไปปานใดเนาะ เพราะว่าสาวพันธุ์น่ะกังวลเรื่องพาสปอร์ต เรื่องวีซ่าหยังหั้นนะ ย้านเข้ามาประเทศไทยยาก แต่ว่าพ่อกับแม่ของสาวพันธุ์เพิ่นก็อยากไปนะ เพราะว่าเพิ่นบ่ได้ไปโดนแล้ว สาวพันธุ์ก็เลยเสี่ยงไปเบิ่งเนาะ สาวพันธุ์ก็บ่ได้ไปประเทศลาว บ่ได้กลับไปก็ประมาณ6ปีแล้ว มื้อที่เดินทางก็ฝนตกอยู่กรุงเทพ รถก็ติดแรงเนาะ เพื่อสิไปฮอดหมอชิตทุกคนใช้เวลาประมาณชั่วโมงครึ่งเนาะ ปกติใช้เวลาประมาณ25นาทีก็ฮอด ตอนนี้ก็แวะพักอยู่โคราชเนาะ สิบอกว่าก๋วยเตี๋ยวอยู่โคราชเค็มมาก <laughs> สงสัยสิแบบว่าตุ๋นน้ำซุปแบบเบิดมื้อหั้นนะ มันก็เลยแบบเค็มหั้นนะ
ถึงแล้วนะคะ หอดเขต หอดต่อเขต หอดสมเม็ก ทุกคนจะวุ่นวายมาก
10 กับ 200 กับแบบรายเดือนก็มี
อ๋อ
ใส่แบบใด
มัน พอเราฮอดคิวรถเนาะพอเราฮอดคิวรถช่องเม็กแล้ว มันสิมีรถตุกๆลงไปหน้าด่านก็ต้องจ่ายตุกๆจ่ายบ่แม่นตุกๆสองแถว จ่ายสองแถวลงไป ต่อ แล้วก็ข้ามด่านไป แล้วก็ไปบ้านสาวพัน ใกล้สิฮอดแล้ว นอนเบิดคืน 100ได้แล้วสามคน
ขนมก็แก้ถุงใหญ่แต่ถุงขนมก็บ่ได้เอามา
ถงขนมบ่ได้เอามาแต่เอาขนมมา
ซื้อตัวยืนเขาก็ลดราคาแต่ว่าเนาะ
อันผู้ใดสิใส่ซิมก็ใส่เด้อนี่เด็กน้อยอยู่ฝั่งประเทศบ้านเจ้ามาใส่ซิมนี่มาหาเงินค่าโรงเรียนเพิ่นสิใส่เน็ตเช็คเน็ตให้พร้อมเรียบร้อย
ใส่ในกระเป๋านี่
เออเขาจะให้เจ้าเดี๋ยวไม่บ้านให้เจ้า
เขารับช่วงมาจากจีน
ซื้ออีหยังอีกวะ ฮอดประเทศลาวแล้วทุกคน เงียบสงบมาก เปลี่ยนไปหลายทุกคนสาวพันบ่ได้กลับมา6 ปี 6 ปีที่ไม่ได้กลับมา ตึกตัวนี้เขาเฮ็ดใหม่ แต่ก่อนมันสิมีตึกอยู่พี่เนาะบ่อนสแตมป์พาสปอร์ตขาออกขาเข้า แต่นี่เขาเฮ็ดตึกใหม่ สงบมาก เงียบสงบมากเลย ฝั่งนี้ สาวพันอยากซื้อบักงออยากซื้อบักไม้แต่ว่าบ่ไหวทนบ่ทนบ่ทนถือแม่นทุกคนของหลายหลาย แม่ของสาวพันยังติดอยู่ร้าน ยังอยู่ร้านไทยอยู่เนาะแล้วมีบัตร แบบ MOU บัตรแรงงานจั่งซี้นะเราก็ ออกมายากแน่ ของสาวพันพาสปอร์ตธรรมดามันก็สแตมป์ออกมาเลยเนาะ ง่ายมาก แต่ว่าเจ้าหน้าที่ทางอันนี้แหละทางไทยนี่แหละถามว่า มันคนเดียวกันเละเลยนะนี่เพิ่นแบบคนเดียวที่ถูกแบนจั่งซี้นะมันเบิ่งแบบว่า มันเห็นอยู่ ในคอมจั่งซี้นะ มันคนเดียวกันเดะเลยนะนี่เจ้าคือเข้ามาได้เพิ่นว่า แต่เพิ่นว่าเข้ามาแล้วเข้ามาสองเทื่อแล้ว <laughs> ถ้าเบิ่งตอนมื้อที่สาวพันกลับนี่แหละเนาะสาวพันมา2-3วันนี่แหละ กลับก็2-3วันจั่งซี้นะ มันก็สิมีปัญหาแหละตอนเข้าน่ะแต่ว่า มันก็สิไคแหน่เพราะว่าพ่อของสาวพันมานำเนาะเพิ่นก็สิช่วยแบบช่วยยืนยันให้ ร้อนมาก ถ้าพ่อกับแม่ พ่อเลาท่าแม่เนาะ ส่วนแม่ยังทันออกมา บ่รู้ว่าต้องไปจ้ำบัตรอยู่ไส แล้วเราสิท่าไปถ่ายรูปอยู่อันนะ อยู่บนหออันนั้นทุกคน เปลี่ยนไปหลายแรงค่ะ6 ปีสาวพันบ่ได้กลับมา เปลี่ยนไปแรงเนาะ ซิมของสาวพันซิมไทยเนาะซิม dtac มาข้ามมาฮอดฝั่งลาวนี่ยังมีสัญญาณอยู่เนาะข้ามมาฮอดด่านไทยด่านลาวเดะยังมีสัญญาณ โอ้ยร้อนทุกคนหน้าแบบ แต่ว่ามันครึ้มนะแต่มันร้อน ปัญหาเมือบ้านฮอดบ้านก็ต้องเปลี่ยนซิมอีกทุกคน เปลี่ยนซิมก็บ่แม่นถูกๆเดะ 200 300ประมาณนั้นแหละ สาวพันยังถามแม่อยู่ยังบ่ทันได้ปั๊มบัตรเข้าประเทศลาว เพิ่งจะผ่านด่านไทยมา แต่บ่ทันได้ปั๊มบัตรผ่านประเทศลาว ยังหาแม่ แม่ยังบ่ทันได้ออกมา แต่งหน้าท่า แต่งหน้ารอนะคะทุกคน ได้600,000เท่าไหร่
670,000 กีบอะ
อ๋อ
หนึ่ง
1,000
สองสาม
ได้670,000กีบ ไปตั้งแต่เงิน1,000 250,000
เออ
ตอนมา600,000 670,000เกือบ700,000
สามสี่ห้าหก
อ้าวตัวมันหนักผัดบ่ล่ะ
650,000 เอออันนับเบิ่ง1,000 670,000แม่โดย มาติมาแดก
เงินมันคือเป็นเปลี่ยนใหม่บ่เงินใหม่บ่
โดยแม่เงินใหม่ แบบว่าเราแบบว่าเขานับมาให้ธนาคารเป็นอันนั้นหั้นนะเอื้อย
อืม อ๋อเงินแบงก์ใหม่ หนึ่ง
<laughs> แม่ได้จักพัน จะได้เท่าไหร่หั่นน่ะ 600,000เออเราได้1,000
เลข 1,000 หนึ่งสองสาม อันนี้ สี่ ห้า
โอ้ 650,000 670,000โดยแม่ได้จักพันนะ
เงิน10,000
เอาได้2,000 เนาะ
เป็นใบแปลกๆบ่เคยบ่เห็นโดน เอามันเป็นใบแปลกๆเงิน <laughs> มันแบบ เปลี่ยนใหม่ จะสิเปลี่ยนเท่าไหร่แม่2,000บ่
อ่ะ ล้านหนึ่ง
ล้าน
340,000 กีบ จะนับเบิ่งเด้อ
นับอย่านับ
1,340,000
นี่คือบันไดเลื่อนนะคะ บันไดเลื่อนคือ เลื่อนเอง <laughs> ຝັ່ງລາວ. ຄົນລະເທົ່າໃດນີ້ພໍ່? คนหนึ่ง 200. ຂອງເດ? ບໍ່ໄດ້ໃຫຍ່. ໄປ ຂຶ້ນໄປຈອງບ່ອນນັ່ງໄປ.
ມັນມາແລ້ວບໍ່? ຂ້ອຍກຳລັງລົງເມືອ.
ເຈັດມັດ 200 ປະ? ໂອ້ ຕົວນັ້ນ.
ແລ້ວກໍຂີ້ຄ້ານຖື <laughs> ມັນຫຼາຍຢ່າງຫຼາຍ. ຊື້ໝາກໄມ້ດີກວ່າ ຊື້ໝາກໄມ້ໄປຝາກເຂົາ. ດຽວຍ່າງກ່ອນ. ໜັງຄວາຍ. ຫອຍ
ເອົາໜໍ່ໄມ້ພີ່ນ້ອງ ເອົາໜໍ່ໄມ້ບໍ່ ຍັງບໍ່?
ຫອຍຂາຍຈັ່ງໃດ?
ຫອຍຖົງລະ 100 ດຽວລະ. ເອົາມາໃໝ່ໆ ເມື່ອກີ້ຍັງອັນນີ້ຢູ່.
ເອົາ
ເອົາທີລະມານຊອຍໃຫຍ່ໄດ້ໄໝຫຼານະ?
ເອົາຖົງໜຶ່ງ. ໜັງຂາຍຈັ່ງໃດ?
ໜັງຫັ້ນບໍ່ ຕົວນີ້ມັດ 50 ບາດ.
ມັດ 50 ບາດ.
ຕົວນີ້ສາມມັດ 100.
ອ່ະ ເອົາມັດໜຶ່ງ. ອໍ ເຫັດ
ເຫັດປວກໂລລະ 250 ລູກ.
ປາດ ອັນນີ້ຖົງນີ້ເທົ່າໃດ?
ຕົວນີ້ບໍ່ລູກບໍ່?
ຖົງເທົ່າໃດນີ້?
ຈະໄດ້ສັ່ງເບິ່ງລູກ.
ຮະ?
ໜັງງາມໆ ໜັງບໍ່ໄດ້ແບງ. ໂລ 2 ຂີດ ເອົານຳໂລດຽວນະ. ໂລ 2 ຂີດ ເອົານຳໂລດຽວລູກ.
ເນາະ ບໍ່ເອົາດອກ.
ໜໍ່ໄມ້ບໍ່ ບໍ່ ຖົງ 50 ບາດ ເອົາມາໃໝ່ໆ.
ບໍ່
200 ເອົາລະ ບໍ່ນະ ໄມ່ໄດ້ສັ່ງນະ 200 ກໍເອົາຊະ.
ບໍ່
ເອົາມາໃນຕີຫຼາ ເອົາມາໃໝ່ໆ. ເອົາໜໍ່ໄມ້ບໍ່ລະໄດ້.
ສະພາບນັ່ງຮ້ອນມາກ ຂ້າງໜ້າເຕັມ ຂ້າງຫຼັງ ຂ້າງຫຼັງເຕັມ.
ມາຄືຍັງນີ້ໄດ໋ ແມ່ນເດີ.
ແລ້ວບໍ່ແກະໃສ່ກັນຍາວອອກ.
ເອົາໜັງກິນບໍ່?
ກິນ.
ອະລ່ອຍເດີ ຄົນອະລ່ອຍເດີ ແອຮ້ອນປານນີ້.
ມັນຫຼາຍແລ້ວ.
ເອີ ເປີດອັນນີ້ກໍໄດ້ ເປີດປະຕູ.
ມັນອາກາດບໍ່ຮ້ອນ ຄົນມັນຫຼາຍເລີຍ.
ໃຫ້ຈະໄດ້ມັນຮ້ອນ ເປີດໄດ້ບໍ່ນີ້ກະຈົກນີ້?
ເປີດໄດ້ ເປີດໄດ້ ເປີດອອກ.
ເອີ ມັນຮ້ອນ ເປີດທາງໃດລະ?
ຈູດອອກໂລດ ຈູດອອກ.
ຕົ້ນອອກກັບຕົ້ນອອກ
คนเดี๋ยวเนาะ มันฮ้อนเนาะ
มาค่ะทุกคน สิพามาเบิ่งบรรยากาศทางฝั่งลาวเนาะ รถโดยสารกะสิบ่มีแบบที่นั่งของไผของมันเนาะ ก็คือแบบว่าที่นั่งแบบเบียดกันเนาะ แบบยัด ยัด ยัดเข้าได้เท่าใดก็เอาเนาะ ทั้งเครื่องทั้งของก็แบบเต็มรถ แล้วก็ทั้งหลังคานำ ผู้ใดที่ว่าสิมาเที่ยวเนาะ ก็ต้องทำใจเนาะ เพราะว่าการโดยสารจั่งซี้นะ มันบ่ค่อยสิหลายคือทางฝั่งไทยเนาะ ทางฝั่งไทยสิแบบว่าเป็นสถานีขนส่ง มีรถโดยสารแบบเป็นบริษัทจั่งซี้นะ แต่ทางฝั่งลาวมันสิบ่มีทุกคน รถนี่ก็คือแบบว่าเป็นรถส่วนตัวของคน แบบเขามีรถแล้วเขาก็มาแล่นรถ ออกจากด่านช่องเม็กบ่พอเท่าใดเนาะ ก็สิมีด่านเก็บเงินค่าผ่านทาง แต่ว่าทางนี่บ่แม่นทางด่วนเด้ทุกคน <laughs> เป็นทางธรรมดานี่แหละ แต่ว่าเพิ่นเก็บเงินค่าผ่าน เพราะว่าแบบมีค่าปรับปรุงเส้นทางอิหยังหั้นนะ
มีคนเริ่มทยอยลง ก็เลยได้เปลี่ยนมานั่งข้างหน้า สบายกว่าเยอะเลย ไม่งั้นน่ะเป็นลม
ในระยะทางประมาณ 15 กิโลนี่แหละทุกคน ตั้งแต่ช่องเม็กมาหาบ้านของสาวพันธุ์ ก็คือแบบมีด่านเก็บเงินไปแล้วสองด่าน ในแถวบ้านที่ว่าสาวพันธุ์อยู่นี่ ก็คือว่ามีทางลาดยาง ทางเส้นเดียวนี่แหละทุกคน ที่ว่าสามารถเดินทางสะดวกก็คือทางเส้นเดียวนี่แหละ แต่ว่าก็ต้องได้จ่ายค่าผ่านทาง เดี๋ยวสาวพันธุ์สิพาไปเบิ่งเส้นทางที่ว่าบ่ต้องเสียเงิน บ่ต้องจ่ายค่าผ่านทางเนาะ ว่ามันสิเป็นแบบใด นั่งรถประมาณ 20 นาทีนี่แหละ จากหน้าด่านมาหาแถวบ้านที่สาวพันธุ์อยู่เนาะ นี่ก็คือตลาดเมืองโพนทองเนาะ ใกล้ๆกับช่องเม็ก
เบิ่ง รถตู้ก็สู้ชีวิตขนาด
มาใส่บาตรอยู่บ่
แก้บ่
บ่มา
บ่แก้บ่
มาใส่บาตรบ่
แล้วแต่ เจ้าสิมาบ่
คันมาก็ซื้อขนมมาหยังมาให้พี่ให้น้องใส่บาตร แต่ยังเขาทำบุญไปนำมันน่ะนะ เขาใส่บาตรให้ ซื้อขนมหลายๆ ซื้ออยู่ร้านนี่แล้วก็แจก บาตรจัก ໜ່ວຍ ຫຼືວ່າເຈັດໜ່ວຍ ຫົກໜ່ວຍ ເຂົາກໍແຈກ ເປັນຖົງ ໃສ່ຖົງແຈກເລີຍ.
<laughs> ฉันนั่งรถเปิดประทุนค่ะ นั่งรถเปิดประทุน เจ้าจักปีละ
25 ปีแล้ว
น้อยกว่าเฮา
สังเกตว่าสาวพันสิออกจากเส้นทางหลักเนาะ สิออกจากเส้นทางลาดยาง แล้วกะไปเข้าเส้นทางที่ว่าเป็นเส้นทางหมู่บ้านของสาวพัน สิบอกไว้ก่อนเนาะว่าเส้นทางนี่บ่แม่นเส้นทางแบบไปไร่ไปนานะคะทุกคน แต่ว่าเป็นเส้นทางที่ว่าเข้าหมู่บ้านที่ว่ามีจำนวนหลังคาเฮือนหลายร้อยหลังคาเฮือน ในหมู่บ้านที่สาวพันอยู่เนาะ มันจะแบ่งออกเป็นคุ้มแบบว่าแยกคุ้มกันหั้นนะ แต่ละคุ้มก็สิมีนายบ้านที่ว่าปกครองที่ว่าแตกต่างกันหั้นนะ แต่ว่าแต่ละคุ้มนี่ก็คือแบบมีคนอาศัย มีจำนวนหลังคาเฮือนหลาย แบบเป็น 100 200 300 ก็ว่าไปนะ สาวพันบ่ได้อัปเดตเนาะ เพราะว่าบ่ได้อยู่โดนแล้วเนาะ แต่ว่าเป็นบ้านใหญ่ ยานพาหนะที่ว่าเฮาใช้กันหลักๆ ก็สิเป็นมอเตอร์ไซค์ แล้วก็ไอ้รถไถนานี่แหละทุกคน ส่วนรถยนต์จั่งซี้นะ ก็สิเป็นของคนหมู่บ้านอื่นจั่งซี้นะ คนในหมู่บ้านของสาวพันนี่สิมีรถยนต์อยู่ แต่ว่าก็ส่วนน้อย ราคารถยนต์อยู่ฝั่งลาวก็สิแพงเนาะ แพงกว่าฝั่งไทยแบบเป็นเท่าตัวหรือว่าสองเท่าเลย เพราะว่าการนำเข้า ภาษีการนำเข้าแพงจั่งซี้นะ และส่วนหลายแถวบ้านของสาวพันสิบ่มีแบบงบประมาณซื้อรถยนต์ได้นะ แบบว่าคือแบบมันเกินฝันนะแหมทุกคน ส่วนคนที่สามารถซื้อได้ก็คือแบบว่าถือว่ารวยจริงๆ นี่เฮาก็เริ่มเข้ามาในแบบใจกลางหมู่บ้านแล้วเนาะ อันนี้ริมทางก็สิมีแบบบ้านคนเต็มเลย แต่ว่าทางขอบแบบไปอีกก็มีเฮือนคนนะทุกคน มีเฮือนคนเต็มเลย แบบเป็นบ้านใหญ่ว่าซั่นซะ แต่ว่าช่วงนี้มันเป็นหน้าฝนเนาะ คนส่วนหลายเขาก็จะออกไปอยู่นา ไปอยู่ไร่อยู่นา อยู่บ้านก็สิเป็นเงียบๆ แน่ สาวพันเคยเบิ่งคลิปของคนไทยเนาะ ที่ว่าเพิ่นมักไปเที่ยวลาวจั่งซี้นะ แบบมักไปหมู่บ้านที่แบบว่าชนบทจั่งซี้นะ เพิ่นให้ความคิดเห็นว่าประเทศลาวนี่คล้ายๆ กับประเทศไทยตอนสมัย 30 ปี หรือว่า 40 ปีก่อน สาวพันก็คิดว่าน่าจะเป็นแบบนั้นเนาะ เพราะว่าเคยเบิ่งคลิปวิดีโอแบบว่าสมัยก่อนของประเทศไทยจั่งซี้นะ แบบว่าตามต่างจังหวัดหั้นนะ ก็คล้ายๆ กับประเทศลาวตอนนี้เนาะ แต่ว่าหลายๆ คนที่ว่าได้มาเที่ยวประเทศลาวก็สิให้ความคิดเห็นไปในทางเดียวกันเนาะ ก็คือว่ามันเงียบสงบ มันแบบว่าบ่วุ่นวาย และก็มีเอกลักษณ์เนาะ ที่เฮ็ดให้คนที่ว่าได้มาเที่ยวได้มาเห็นหั้นนะ คิดพ้อแบบว่าคิดฮอดสมัยคราวปู่คราวย่านะ สมัยแต่ก่อนๆ หั้นนะ อันที่เห็นนูนๆ เป็นดินขึ้นมาหั้น มันคือเตาทุกคน บ่ฮู้ว่าทางฝั่งไทยยังเฮ็ดอยู่บ่หั้นนะ ยังใช้กันอยู่บ่ แต่ว่าทางบ้านสาวพันนี่จะยังใช้กันอยู่เนาะ เขาจะปั้นแบบปั้นดินให้แบบว่าเป็นอุโมงค์ขึ้นหั้นนะ แล้วก็เอาตัดไม้ใส่เนาะ แล้วก็เผาถ่าน ส่วนหลายคนทางบ้านสาวพันนี่สิบ่มีรายได้ทุกคน นอกจากสิแบบว่าลูกเต้าไปประเทศไทย ไปเฮ็ดงานอยู่ไทยจั่งซี้นะ ส่วนคนอยู่ทางบ้านที่ว่าบ่ได้ไปหั้นนะ ส่วนหลายก็บ่มีรายได้ บางคนก็เฮ็ดเตาหั้นนะ เผาถ่าน แต่ว่ามันก็หายากแล้วเนาะ หาไม้ยากแล้ว ไม้ต้นหนึ่งมันก็ใช้เวลาหลายสิบปีเนาะ เพื่อมันสิใหญ่หั้นนะ แต่ว่าหลายคนก็ตัด มีแต่ตัด บ่ได้แบบว่าปลูกทดแทนหั้นนะ มันก็หายไปหั้นนะ พอมันบ่มีไม้ บ่มีไม้ที่ว่าสิมาเฮ็ดถ่านแล้วหั้นนะ ก็บ่มีรายได้ ตามริมทางที่ว่าเข้ามาในหมู่บ้านของสาวพันนี่สิมีร้านค้าหลาย ร้านค้าก็คือแบบว่าเพิ่นสิซื้อของมาเล็กๆน้อยๆ แล้วมาเปิดร้านจั่งซี้นะ เป็นผลิตภัณฑ์ทางฝั่งไทย ทางเวียดนาม ทางจีนจั่งซี้นะ เป็นร้านค้าน้อยๆ แม่ค้าหั้นหลาย แต่ว่าลูกค้าหั้นสิบ่มีเงินซื้อแล้ว
ตื่นแล้วบ่ ฮอดแล้ว ถຽງນາน้อย หน่อไม้ไผหะ หน่อไม้เจ้าบ่ ป๊าด มาเฮ็ดไปหลายแท้ ถຽງນາน้อย ข้อยรัก ໝາກພ້າວสองหน่วย <sighs> ไคอยู่มันบ่อันนั้นเนาะ ฝนบ่ฟ้าเข้ากระด้าง
ไม่ขี้ร้ายกูเฮ็ด
ฮะ โอ้ย ข้าวปีนี้ผมว่าขี้ร้าย สีดเอาไปสั่นได้นี่ ของไอ้แพงวัดแห้งสีดจนปลาตาย
โอ้
มันเป็นแบบแดงเพียลง ปานว่าผลดี ผลดี โอ้ย
นี่มันดำแดดจักเดือนแล้วนี่
เออ สิได้มีเป็นเขา
ก็จะได้กินอยู่บ่
มันแดงมันเป็นจังได
นี่ของอีพ่อแท้เลย จะให้เบิ่งสิ
มันแดงมันเป็นจังได
มันเป็นเพียลง เป็นแดง
ฉีดยาแล้ว เก็บลงมาหน่อย
ถ้ามันบ่รอด ตัดโลด ถ้ามันแดงมึงตัดโลด คือกูตัดขาตัดเห็นบ่
แล้วหาจะเอาหาผ้ามาเช็ดเนาะ
แต่พอมันกุดลงก็แห้งนะ ฉีดยาได้นี่
นั่นแหละ มันกุดน่ะตัดโลด
หน่อไม้ ถ้าสะออนหน่อไม้
บ่ได้กินเล่นก็ตัดโลด
ต้องสั่งในโลกอะไรจัง
แม่แห้งเป็นผู้แท้